กางข้อกฎหมายสมปองกู้นอกระบบตอนเป็นพระเรื่องใหญ่ถ้าที่ดินสปก.สี่ศูนย์หนึ่งประเด็นร้อนหลังจากที่ติ๋มทีวีพูลประกาศแตกหักกับสมปองพร้อมแฉเรื่องราววีรกรรมต่างๆอีกเพียบทั้งการใช้ชีวิตซื้อที่ดินสปก.นี้ก้อนโตเกือบสิบเอ็ดล้านจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมตามมาอย่างมากมายล่าสุดทางด้านของษิทรา เบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้โพสต์แจ้งข้อกฎหมายประเด็นสมปองพระกู้นอกระบบได้หรือไม่โดยในเพจษิทรา เบี้ยบังเกิดได้ชี้แจงในฐานะทนายไว้สามข้อเกี่ยวกับสมปองว่าในมุมมองของผมในฐานะที่เป็นทนายนะครับจากข่าวที่สมปองในหลายๆประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจผมขอแบ่งเป็นสามประเด็นนะครับ หนึ่ง ตามกฎหมายแล้วการที่พระสงฆ์จะทำสัญญากู้เงินไม่ว่าจะกู้นอกระบบหรือคนทั่วไปในทางกฎหมายพระสงฆ์ถือเป็นบุคคลธรรมดาสามารถทำสัญญาได้ไม่ผิดอะไรที่สำคัญคือที่สมปองลาสึกไปแล้วถึงแม้ว่าการกู้ยืมเงินที่เป็นข่าวอาจขัดทางธรรมวินัยและกฎเถรสมาคมก็ไม่น่าจะเอาผิดย้อนหลังอะไรได้ครับ สอง ในส่วนของที่ดินที่เป็นข่าวว่าที่สมปองครอบครองจำนวนสามร้อยไร่ถ้าดูจากราคา สิบจุดเก้า ล้านที่ดินสามร้อยไร่ไม่น่าซื้อได้แบบเป็นโฉนดน่าจะเป็นเอกสารแสดงการครอบครองที่ดินที่ดินที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกให้กับประชาชนเขาทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินถ้าครอบครองคนเดียวที่ดินสปก.สามร้อยไร่เลยถ้าเป็นสปก.สี่ศูนย์หนึ่งอันนี้เรื่องใหญ่ครับเพราะบุคคลทั่วไปไม่สามารถซื้อขายโอนสิทธิ์กันได้ง่ายขนาดนั้นมีเงื่อนไขเยอะเช่นต้องยากจนครอบครองได้ไม่เกินห้าสิบไร่และมีกฎหมายควบคุมด้วยว่าแต่ละคนครอบครองได้จำนวนกี่ไร่เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบกันอีกทีว่ามีจำนวนนี้จริงไหมและใครคือผู้ครอบครองสิทธิ์แต่ถ้าคนคนเดียวหรือครอบครัวเดียวกันเป็นผู้ครอบครองจำนวนมากขนาดนี้ก็อาจมีปัญหาได้ในอนาคต สาม ในส่วนของสัญญาจ้างถ้าเกิดที่สมปองได้เซ็นสัญญากับนายจ้างจริงและผิดสัญญาในส่วนนี้นายจ้างสามารถฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายได้ครับการจะหยุดงานไม่ใช่แค่ว่าไม่มีความสุขไม่อยากทำก็หยุดทำได้เฉยๆต้องมาดูสัญญากันอีกทีว่าเป็นอย่างไรยังไงผมแนะนำให้พูดคุยและหาทางออกจะอ้างว่าเซ็นไปไม่ได้อ่านกฎหมายเขาไม่ฟังครับอันนี้เป็นแค่คำแนะนำคร่าวๆจากประเด็นร้อนที่มีในสังคมจากข่าวนะครับส่วนตื้นลึกหนาบ้างต้องมาดูเอกสารกันอีกทีครับว่ามีที่ดินจำนวนนี้จริงไหมสัญญาจ้างเป็นอย่างไรยังไงก็ขอให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นด้วยความระมัดระวังเพราะเสี่ยงต่อการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาได้และขอให้ทิดสมปองกับเจ๊ติ๋มเคลียร์กันได้ด้วยดีนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ